สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมอาจารย์อุ๋ยผมก็จะประมามาประมาณทุกอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับ เอ่อดราม่าล่าสุดที่ปายอำเภอปายนะที่มี เอ่อชาวยิวใช่ไหมครับกรณีชาวยิวชาวอิสราเอลเนี่ยเหมือนกับตั้งตัวเป็น ตั้งตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนขอใช้คำว่าบางส่วนเท่านั้นนะนะครับตั้งตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็พยายามจะ มีดราม่าพยายามว่าเอ้ยคนกลุ่มนี้พยายามจะ ยึดดินแดน เป็น ปาเลสปาเลสไตน์แห่งใหม่นะครับอ่าผมก็จะขอชี้แจงด้วยด้วยข้อกฎหมายนะครับแล้วก็หลักการตามนี้นะฮะ ก็จริงๆรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมาตรา สามสิบเอ็ด นะครับบัญญัติไว้ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการนับถือศาสนา นะในการนับถือศาสนาและย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติ หรือประกอบพิธีกรรม ตามหลักศาสนาของตนนะแต่ แต่ต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทย และมีอะไรอีกต้องไม่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ และไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน นะจำมาตรานี้ไว้นะมาตรา สามสิบเอ็ด แห่งรัฐรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็มีอีกมาตราหนึ่งนะครับมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคหนึ่งบัญญัติว่ารัฐก็คือรัฐไทยเนี่ยพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา และศาสนาอื่น ศาสนาอื่นด้วยนะไม่ใช่แต่พุทธศาสนาอย่างเดียวนะ และมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสามก็กำหนดว่าการเลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลเช่นการเอาป้ายไปแปะว่าห้ามคนเชื้อชาตินั้นเชื้อชาตินี้เข้าร้านเนี่ย ไม่ว่าด้วยเหตุในความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษาเพศอายุความพิการ เศรษฐกิจสังคมหรือความเชื่อทางศาสนา การเลือกปฏิบัติโดยความเชื่อทางศาสนา หรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเหตุอื่นใดจะกระทำมิได้ ก็คือห้ามเลือกปฏิบัติว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนศาสนานี้ฉันไม่ให้เข้าคนนี้เป็นคนศาสนานี้ฉันไม่ให้เข้าไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญนะครับ อ่าสรุปดังนั้นไม่ว่าชนชาติใดศาสนาใด ก็มีสิทธิ์ในการอยู่อาศัยนะครับพำนักและนับถือศาสนาของตัวเองนะโดยเสรีบนผืนแผ่นดินไทย ตราบใดที่เขาเคารพต่อกฎหมายไทยและไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อคนไทย นะครับย้ำอีกทีนะครับทุกคนนะเชื้อชาติใดศาสนาใดมีสิทธิ์ นับถือศาสนาอาศัยพำนักบนผืนแผ่นดินไทยตราบใดที่เคารพกฎหมายไทยและไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อคนไทยไม่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงและไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน ดังนั้น กรณีปัญหาชุมชนยิวชุมชนชาวยิวที่ปายเราต้องแยกปลาออกจากน้ำซะก่อนนะครับคืออะไรก็คือชาวยิวคนไหนที่เข้ามาท่องเที่ยวตามปกติอยู่ไม่เกินอายุวีซ่านะครับไปมาเที่ยวแป๊บมาเที่ยวแล้วก็กลับซึ่งก็ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนอันนี้เราก็ต้องปฏิบัติต่อเขาเยี่ยงนักท่องเที่ยวที่ดีทั่วไป หรือที่ผมเคยพูดว่าเป็นนักท่องเที่ยวสีขาว นะจำได้ไหมครับ ส่วนกลุ่มใด ที่เข้ามาโดยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ซ่องสุม อยู่อายุเกินอยู่เกินอายุวีซ่าลักลอบทำงานแย่งงานคนไทยทำทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ไม่เคารพกฎหมายและวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยคนกลุ่มนี้เราต้องทำไงกับเขาครับเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย ลงโทษอย่างเด็ดขาด นะครับส่งกลับประเทศ แล้วก็แบล็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศไทยอีก นะครับรวมถึงเราต้องพัฒนาระบบ biometrics นะฮะเอ๊เห็นมีเอ่อสสของพรรคเก้าเอ่อพรรค พรรคประชาชนท่านหนึ่งใช่ไหมออกมาพูดว่าระบบ biometric ของเรานี่มันหยุดหยุดหยุดไปสามปีแล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องต้องไปเช็คข้อมูลอีกทีว่าจริงหรือเปล่าถ้าจริงรีบรีบแก้ไขโดยด่วนเลยครับ เพื่อเอาเพื่อเราเพราะเราต้องใช้ biometric เนี่ยเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของตำรวจ ตรวจคนตมของเรากับตำรวจสากลเพราะว่าพอเวลาเขามาเข้าตรงหน้าด่านเราปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์ปึ้งขึ้นมาเลยว่าเขาเป็นอาชญากรใช่ไหมเราก็จะได้สกัดเขาไม่ให้เข้ามาเข้าประเทศเราตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ หรือ ถ้าหากเราต้องการให้ปายกลับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สงบและรักษาประเพณีอันดีงามไว้ในระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องกำหนดโควต้า นะหรือจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไปเลยนะครับให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชนเอาไว้นะครับแล้วก็ทำไงเก็บค่าธรรมเนียมท่องเที่ยวในอัตราสูง เช่นยกตัวอย่างประเทศภูฏานนะครับประเทศหรือภูฏานเนี่ยเขาเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยว สี่เกือบ สี่พัน บาทต่อคืนต่อคนนะครับ สี่พัน บาทต่อคืนต่อคนนะต้องจ่ายเพิ่มนี่ไม่ใช่ค่าโรงนี่ยังไม่ลงนี่ยังไม่ใช่ค่าโรงแรมนะนี่แค่ค่าเข้าประเทศนะครับ นะของปายเราจะเอามาใช้บ้างไหมเออเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่ม การท่องเที่ยวนะครับเพื่ออะไรก็เพื่อคัดเลือกนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็นำเงินตรงเนี้ย มาพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวในระยะยาวต่อไปนะครับผมก็ขอฝาก ผู้ที่เกี่ยวข้องให้นำไปพิจารณานะครับขอบคุณครับด้วยความปรารถนาดี